กายที่เธอมองเห็นว่างามสุด้ายความเสื่อมสามจะมาใกล้ร่วงโร่ลงในสายธานตามกาลเวลาหมุนไปชีวิตต้องแตกสลายไม่มีที่ ียงแพผมเส้นงามถึงคราววงไปแขนขาที่เคยว่องไวกลับไรเรียวแรงโรคภัยเฝ้าคอยคุกคาติดตามไปในทุ่ง ตายสํมแดงเป็นธรรมดาหากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึงซึ้งเราทั้งหลายต่างคูรัดรึงด้วยกรรมและตัณ สายใหญ่กลับติดใหญ่ที่ตนสร้างมาเกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไปห่วงแห่งพบจบลงที่ใจเห็นไัยที่เกิดมา ในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลายเปิดดวงตาเห็นความสัจจริงจากความจริงของเมืองแห่งกายตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะสู เราทั้งหลายตา่างถูกรัดครึงด้วยกามและตัณหาดังแมงมุมที่วางสายใหญ่กลับติดใหญ่ที่ตนสร้างมาเกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้น พบจบลงที่ใจเห็นภัยที่เกิดมาในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลายเปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริงจากความจริงของเมืองแห่งกาย ตราบที่ลมหายใจสุดต้ายจะคืนสู่ดินเปิดดวงตาเห็นความสัจจริงจากความจริงของเมืองแห่งกายที่เคลื่อนไว้ในลมหายใจ